สวัสดีครับ พบกับช่อง FCNTV วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการเล่าซีรีส์หลังดูจบ The King's Affection ราชันผู้งดงาม อี พี ที่ สิบสาม ไปฟังกันเลยครับ หลังจากที่นางเอกเนี่ยได้หนีออกมาจากพระราชวังได้นะครับ ก็ถูกนะฮะทหารของเสตานี่แหละครับ ยิงธนูเข้ามาบาดเจ็บสาหัสครับตรงแขน จนทำให้พระเอกของเราเนี่ยนะครับเข้ามารักษาแผลให้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนางเอกของเราก็ได้ถอดเสื้อออกมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยอึ้งกันไปเลยครับ เพราะว่าก็คงจะรู้นะครับว่านางเอกเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงนั่นเองครับ และก็ดูเหมือนว่านะฮะพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็จะตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตาของนางเอกนะก็วุ่นในพระราชวังครับ เพื่อที่จะตามหานางเอกเพื่อที่จะให้นางเอกเนี่ยกลับพระราชวังไป และในคืนนั้นเนี่ยนะครับมีคนนะฮะนำโอสถเนี่ยไปถวายกับองค์ราชาหรือว่าพ่อของนางเอกนั่นเองครับ แต่ในโอสถนั้นมียาพิษอยู่ด้วยนะครับ จนทำให้เนี่ยพระราชาของเรานะคะสวรรคตขึ้น ฝีมือก็เป็นฝีมือของนะคะเสนาบดี เสนาบดีที่มีชื่อว่าจังออนครับ และในรุ่งเช้าเนี่ยนะครับพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยได้เดินไปที่ตลาดเพื่อจะไปซื้อเสื้อนะให้กับนางเอกนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยนะพระเอกไม่อยู่ครับนางเอกเนี่ยก็ยืนกินขนมอยู่ สุดท้ายก็ถูกทหารของท่านตาเนี่ยจับไปหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็มาทราบความจริงนะจากท่านตาพระท่านตาบอกว่าเนี่ยพ่อของเราเนี่ยตายไปแล้วนะข้าอยากให้เจ้าเนี่ยกลับไปงานศพของพ่อ หลังจากนั้นเนี่ยในพระราชวังก็มีเรื่องวุ่นๆครับ เรื่องอยากจะชิงบัลลังก์บ้าง คนนู้นอยากจะได้บัลลังก์บ้าง แต่ก็ต้องเสร็จให้กับเสนาบดีซังออนนะครับ เพราะว่าเสนาบดีซังออนเนี่ยนะฮะก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระพันปีครับ เพื่อทูลว่าเสนาบดีชางออนเนี่ยนะครับเป็นคนเนี่ยนำโอสถพิษเนี่ยไปถวายกับพระราชา จนทำให้นะคะพระพันปีเนี่ยก็เลยสั่งให้จับกลุ่มนะเสนาบดีซังออนพระราชินี แล้วก็ลูกของพระราชินีนั่นเองครับ แต่สุดท้ายนะก็ต้องเสร็จให้กับเสนาบดีซังออนอยู่ดีครับ เพราะว่าเสนาบดีซังออนเนี่ยได้ไปทูลกับพระพันปีว่าเขาเนี่ยสงสัยเสนาบดีชางฮอนมากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสนาบดีชางฮอนเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำให้นางเอกเนี่ยต้องลงมาจากบัลลังก์ครับ เพราะว่าไปนำนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะครับ มาเพื่อที่จะให้นางเอกของเราเนี่ยลงจากตำแหน่งหรือว่าลงจากองค์รัชทายาทนั่นเองครับ จนทำให้พระพันปีเนี่ยก็เลยนึกได้เหมือนกับว่าคิดเองคิดไปเองว่าแน่เลยนี่เลย รู้แล้วว่าใครเป็นคนนำโอสถเนี่ยไปถวายให้กับพระราชา หลังจากนั้นนะคะเสนาบดีชางออนเนี่ยนะครับก็ได้ถูกเข้าคุกนั่นเองครับ รวมทั้งพระมเหสีพระราชินีองค์ก่อนด้วย แล้วก็ลูกของพระราชินีด้วยนะครับ หลังจากนั้นเสนาบดีซังออนเนี่ยนะครับก็เลยแต่งตั้งอยากจะให้นางเอกของเราเนี่ยขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ครับ โดยขู่ว่าถ้าไม่ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะก็จะไปทำร้ายคนนู้นทำคนที่เจ้ารัก หลังจากนั้นนางเอกเนี่ยก็เลยต้องสมยอมเป็นหุ่นเชิดให้กับท่านตาของตนเองนะครับ และในรุ่งเช้าต่อมาเนี่ยนะก่อนที่จะมีพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยบอกกับพ่อตัวเองว่าไม่ได้นะนางเอกเนี่ยไม่สามารถจะขึ้นบัลลังก์ได้ หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ไปหานางเอกในก็เลยบอกว่า ต่อไปนี้เจ้ากับข้าคงจะไม่เจอกันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็แยกย้ายกันไป ในรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะคะก็มีพิธีบรมราชาภิเษกเกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกของเราก็ได้ขึ้นเป็นพระราชาครับ และนี่คือการเล่าซีรีส์หลังดูจบ The King's Affection ราชันผู้งดงาม อี พี ที่ สิบสาม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ